ตำป่าแหม ป๊าด มาเด้อพี่น้อง มากินตำป่านำกัน คักบ่ อุ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้จานนี่ จานบักใหญ่ ผักกันจองลวกก็มีพี่น้อง มามามา จวดๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ น้ำลายไหลกันไหม มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เด้อ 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 ทอดเนื้อจ้า ทอดเนื้อ ทอดเนื้อแห้งพี่น้อง มามา แซ่บๆ นำกันจ้า ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง ชิมเบิ่งดูแซ่บบ่เชฟ อร่อยไหมเนี่ย น้ำลายไหล <laughs> เป็นไง จวดจัดบ่
ครับผม
แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอด มาเด้อพี่น้อง บัดนี้ กินข้าวนำเชฟแซมเด้อ มามามา ป๊าด จานแม่ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย เบิ่งจานเขาน้อยก็น้อย <laughs>